สวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้ สัญญาพามากิน เอ่อขนมจีน เอ่อคลุกไอ้น้ำปลาร้านะคะพี่น้องค่ะ ขนมจีนคลุกน้ำปลาร้า นี่ค่ะ อืม ขนมจีนคลุกน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง นี่ไง อ๋อ สัญญาใส่ผักถั่วไปด้วยเนี่ย อืม ชะอม แซ่บๆ คลุกน้ำปลาร้า หอม คลุก ไม่ใช่ตำถั่วนะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุก มาเลยพี่น้อง แซ่บๆด้วยกันจ้ะ อืม อืม แซ่บ ใช้มือค่ะ ชะอม มาค่ะ ไม่มีสีสันนะแต่ว่า เผ็ด ใส่พริก อืม โอ้ย อืม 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 อากาศร้อนมาก เหงื่อแตก ตำ <coughs> ตำพริก ใส่ปลาร้า คลุกเลยค่ะอร่อย พี่น้อง แซ่บ อืม อืม โอ้ เหงื่อแตกอ่ะโทษอ่ะ แบบลูกทุ่งนี่แหละพี่น้องอ่ะ ไม่มีทิชชู่ ชะอม สวยมาก อวบๆ อืม อืม ยอดมัน ใหญ่อะ โอเผ็ดแล้วเนี่ยเริ่มเผ็ดแล้ว โดนพริกแล้ว อืม อืม ชะอม อร่อย อืมแตก อืม อืม ว้าว เผ็ด เผ็ดจนเหงื่อแตก อืม อืม โอ้เผ็ด อืม โอเคค่ะ